ขยายออกพี่น้อง คืนช่าย ขยายออก ตัวนั้นขยายได้ 1 อาทิตย์ ได้ประมาณ 10 กว่ามื้อพี่น้อง กำลังงาม เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย กำลังงามเลย ใหญ่พอกินแล้ว งามบ่พี่น้อง คืนช่าย ปลูกคืนช่าย ไว้กินนะพี่น้อง ใส่ยำ ใส่ต้มยำ ผัดปลา โอ้ แซ่บคักพี่น้อง ของมัก ก็เลยปลูกไว้ เพราะว่าชอบกิน ใส่ยำ ผัดปลา ผัดปู แซ่บขนาดพี่น้อง อันนี้คืนช่าย อันนี้ใส่กล้าเม็ดเด้พี่น้อง ตัวนี้ กล้าเม็ดแล้วก็นำมาปลูก กะกำลังงาม